กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้ก็พากันออกป่าออกดงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮาตามฤดูกาลเนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ้านบ่าวขวัญเองนี่ก็ยังสมบูรณ์อยู่ได๋ ยามจักจั่นก็หาจักจั่น ยามเขียดน้อยก็หาเขียดน้อย อันนี้ก็สิเป็นต้นค้อต้นแมงแคงหั่นเนาะ จักมื้อบ่าวขวัญก็สิพาพี่พาน้องไปหาแมงแคง ทางด้านนั้นก็สิเป็นหมู่บ้านของบ่าวขวัญเอง จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้อง อยู่โคกอยู่ป่าพู้นแหละ จักจั่นเนาะ เพื่อสิไปฮอดป่าฮอดโคกก็หลายโค้งหลายแง่ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ป่าที่เฮาจะมาติดในมื้อนี้เนาะ มาฮอดแล้ว ยวกๆ เบิ่งดูหา มาฮอดแล้วก็ลำตังหวายเลยพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ ยวกๆ เบิ่งดูจักบาด ป๊าด น่ะ ต้นน่ะ เห็นอยู่บ่นะ โอ้ โคมกับสองโตพู้น โอ้ บาดเดียวสองโตแล้วเนาะ นี่แหละจักจั่นบ้านเฮาหาก็ออก น้องมวยย่างมาจักจั่นจนบิน ที่มันติดดีติดเป็นเนาะ ไปตามน้องมวยกันเลยพ่อแม่พี่น้อง จักเพิ่นได้จักโตแล้ว มีคนมาติดก่อนพ่อแม่พี่น้อง พู้น น้องแป้งจัดเลยบาดนี้ มันมักอยู่ก็สิมักอยู่แถวต้นต้าวนะพ่อแม่พี่น้อง เออ เงี่ยวจักจั่น บ่าวบิ๊กเด้ เพิ่นมาเอามื้อน่ะได้ 300 โตพู้น โค่น อยู่เทิงอันนี้น้องมวย มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง เด้พี่ขางพี่กัน โอ้ เพิ่นก็ติดได้ จะได้กะถ่าเบิ่งถ่าชมตอนต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิหาเลาะติดกัน เพราะว่าถ้าบ่ติดนี่มันก็สิบ่ได้ เดี๋ยวตอนกลับตอนหยังเฮาก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักจั่นบ้านบ่าวขวัญก็สิบ่คือบ้านน้องมวยเพิ่น บ้านน้องมวยเพิ่นนี่ โอ้ย อันบ่าวพลจนติดใจพู้นแหละ ไปครั้งแรก เพิ่นว่าโพดโพ เพิ่นว่าหมากม่วงหมากแตง เอาละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้หาเลาะติดกันแล้วบาดนี้ บ่ไหวแฮงพ่อแม่พี่น้อง น้องมวย บ่คือเก่าเพิ่นว่า มามื้อแรกคือจะว่าได้บักหลวงบักหลาย พู้นสิมาโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง จักจั่นเพิ่น เบิ่งเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่แหละ เฮาก็สิได้กลับกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าโต มันบ่มีเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มาหามันบ่มี เพราะว่าเขาเจ้าหาตอนกลางคืน น้องมวยก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ ไปพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ แหโคตรๆ เนาะ เก็บอาวุธแล้วบ่ เฮาก็สิได้พากันกลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ มาเบิ่งกันเลยจักจั่นแต่ละคนพ่อแม่พี่น้อง ว่าไผได้หลายได้หน่อย มาเบิ่งดูสิ ของน้องแป้งล่ำ มาดูสิ
หกโต เจ็ดโต
โอ้ย หาคุ้มผัวก็บ่ได้คะแนนนี่ ของน้องมวยเพิ่นก็ส่ำพี่ส่ำน้องเห็นหั้นแหละ
แต่ว่าโตเห็นได้ แล้วขอปรากฏแต่ โอ้ ได้การซ้อนกันโต
ใส่สอง มาดูซิ
บ่ได้
สาธุ บ่ได้ จะเฮ็ดจั่งใดเอานี่ บ้านเฮาส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ จั่งใดก็อย่าลืมเนาะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวขวัญบ้านนา พ่อแม่พี่น้อง พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี